No.
Yeah.
Yes. ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรกันคะทุกคนดูสิคะ มันจะมองเห็นเห็ดไหมเนี่ย ขาวไปหมดเลย White color is ขาว We call ขาว Yes.
Some rice.
White. สวัสดีค่ะทุกคน ที่รัก รัก ฮัลโหล
Hello. สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันที่นี่ Why we come here?
Well, you always want to go to forest. Snow or no snow, you go to forest.
วันหยุดก็มาเข้าป่าค่ะทุกคนเพราะว่า มันมีเวลาแค่วันหยุดเนอะ มีคนพามา แล้ว วันนี้หิมะตกค่ะทุกคน กำลังตกเลยเนี่ย ไปค่ะทุกคน ป่านี้นามาเมื่อวานนะคะ อ๋อวันนี้น้ำแข็งแข็งแล้วไอ้น้ำ ตรงนี้แข็งตัวแล้ว ว้าว โอ้ยดูวิวค่ะทุกคน บรรยากาศ หิมะก็ตกนะคะ เฮ้ย Where we can go?
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห สภาพแบบนี้มันจะเห็นไหมคะเนี่ยเห็ดน่ะ ถ้ามันเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็น่าจะเห็นนะคะทุกคน นี่มาเจอเห็ดหนึ่งดอกแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดเกือกม้า <laughs> นี่นะคะ แต่ว่าเห็ดดำเราอะมีโอกาสจะเจอไหม 10% 10% Can find? Do you think we can find?
No.
<laughs> ไม่ให้กำลังใจเราเลยอ่ะ โอ้ไปค่ะทุกคนหาดูต่อเด้นี่ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรอ๋อไม่ใช่เห็ดดำค่ะทุกคน What is โอ้ย เห็ดไตเบียพี่น้อง เห็ดไตเบียไม่ใช่เห็ดดำคนนี่ Do you see?
Maybe.
Maybe. Oh, you can.
This?
Yes, you can take. You can pick.
Oh, break.
ไหนโชว์ โชว์ And no, maybe your foot. Yeah, your foot, your foot. แน่ Yes.
They break.
เออโอ เค no problem.
Difficult to pick.
อ่ะอันนี้ one more, one more. นี่ one more.
Huh? Where?
Yes.
Oh.
<laughs> Oh, I have good eye. <laughs>
Oh, leg here.
Yeah, I remember around here I have many before. I try to look. นี่จ้าเห็ดนะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดนะคะทุกคน นี่ ว้าย นี่จะอีกดอกหนึ่ง Do you can see ที่รัก
No. I only see snow.
Only see snow. เฮ้ย นี่ค่ะ หิมะ เฮ้ย ข้างหน้า Go more. I see big family more before. สรุปวันนี้กินแห้วนะคะทุกคน ไม่มีเห็ดค่ะ ไม่เจอเห็ดค่ะทุกคน กินแห้วค่ะ วันนี้ No mushroom ใช่ไหม
I'm sure you can find if you see on the snow. I'm sure there are mushrooms, but
อุ๊ย
impossible to find.
แล้วเราเดินไปแล้วมันไปทะลุ วันนี้เราเดินไปแล้วมันไปทะลุตรงที่ป่าที่นาเคยไปเก็บอะค่ะทุกคน มันก็เลยไม่มี เพราะว่านาก็เก็บมาน่าจะหมดแล้วอะค่ะ มันเลยไม่มีเห็ด มันไม่ใช่ตรงจุดใหม่ไงหาเห็ดไม่เจอเลย <laughs> วันนี้ก็เลยเดิน มาเดินเอ็กซ์ไซส์ในป่าเล่น <laughs> เดินลำบากมาก เหงื่อแตกเลยค่ะตอนนี้ หลังเปียกค่ะ หลังเปียกเลย กูเด้อที่รัก
Huh?
กูเด้อ เนี่ย มันหา มองหาไม่เจอแล้วค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ย หินเยอะด้วยนะ หกล้มไปนี่หัวแตกเลยนะ ต้องค่อยๆเดินค่ะ โอเค ลุกเฮียที่รัก ว้าลงมาแล้วค่ะทุกคน หิมะตกนะคะ โอเค วันนี้เราสองคนก็ไปแล้วค่ะ ได้เห็ด3 ดอก
We find many today.
โอ้ many today โอ้โห
<laughs>
หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก สี่ดอก ห้าดอก เยอะมาก หนักมากเลย โอเค วันนี้บ๊ายบาย
Bye bye. Thank you for watching.
สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ